สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้แอดมินมีปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลพระเกจิอาจารย์ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน ผู้ตั้งสัจจะตั้งแต่เริ่มบวชเรียน ว่าจะไม่สร้างและร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลใดๆ จนกว่าจะอายุเกิน100 ปี โดยท่านได้ให้เหตุผลว่า เพื่อให้หมดซึ่งกิเลสตัณหา และให้มีญาณสมบัติที่แก่กล้า ท่านได้กล่าวว่า วัตถุมงคลของฉัน หากแม้นฉันตายไปอีก10 ปี จะมีค่ามากกว่าเพชรนิลจินดา และจะหายากยิ่ง ท่านผู้นั้นก็คือ หลวงปู่หมุนฐิตสีโล ด้วยที่ท่านมีญาณสมบัติที่แก่กล้า วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง จึงไม่เป็นสองรองจากสำนักใด ผู้ที่นำไปสักการะบูชา ต่างมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ เปรียบประดุจมีแก้วสารพัดนึกติดตัว ช่วยหนุนดวงชะตาชีวิต ให้ดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น รวมทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง และหนึ่งในผู้ที่ได้พบประสบการณ์จริง จากการบอกเล่าของคุณซันนี่ ที่ได้แชร์ไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ คุณซันนี่ได้เล่าประสบการณ์เรื่องนี้ให้ฟังว่า เพิ่งจะมีเวลามาเล่า ประกอบกับเจ้าของเหรียญมาหาที่บ้านพอดี เลยได้ฟังเรื่องจากปากอีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้ฟังมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเกิดเหตุ เหรียญหมุนเงินหมุนทองเหรียญนี้ เจ้าของเป็นลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่หมุน สมัยเริ่มสร้างพระของหลวงปู่รุ่นเจริญลาภ เจ้าของเหรียญนี้ช่วงหนึ่งมีปัญหากับชีวิตตัวเอง จนหาทางออกไม่ได้ จึงคิดสั้นฆ่าตัวตาย เจ้าของเหรียญได้เล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจิตใจมันเป็นยังไง อยากฆ่าตัวตายอย่างเดียว ผมถามไปว่าแล้วทำยังไง ผู้ประสบเหตุบอกว่าผมหามีดได้เล่มหนึ่ง เป็นมีดปลายแหลม ตอนนั้นหน้ามืดตามัวไปหมด คิดได้อย่างเดียวว่าจะต้องตาย พอได้มีด ผมก็จ้วงมีดแทงท้องของผมไปแบบไม่ยั้ง ปึก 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 พี่เชื่อไหม มันเหมือนเราแทงยางรถยนต์ มีดมันกระเด้งออกมาทุกครั้งที่แทงลงไป เป็นแค่รอยยางบอล พี่ชายได้เล่าต่อว่า ผมยังไม่หยุดนะ ตอนนั้นมันหน้ามืดไปหมด ไม่มีสติแล้ว พอรู้ว่ามีดมันแทงไปไม่เข้าแน่ๆ ผมเอาอย่างนี้เลย ผมตัดสายไฟพัดลม กำเอาสายตรงที่เป็นทองแดงไว้ ส่วนสายพันแขนไว้ แล้วเสียบปลั๊กไฟ เฮ้ย ไฟดูดหรือเปล่า ผมถามต่อด้วยความเสียวไส้ พี่ชายตอบว่า จะไปเหลือหรือ ไฟมันดูดตืดตืดตืดเป็นระยะระยะ รู้เลยว่าเวลาไฟมันวิ่งเข้าตัวมันเป็นยังไง ดูดอยู่นานพอสมควรเลยล่ะ หลายนาที แต่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย สุดยอดจริงๆ ของหลวงปู่หมุนนี่ไม่ต้องห่วงเลย ผมถามต่อว่า แล้ววันนั้นพี่ห้อยพระอะไรบ้างล่ะ ผมถามเพื่อความชัวร์ พี่ตอบว่า เหรียญนี้เหรียญเดียวเลยพี่ นี่แหละครับประสบการณ์ของเหรียญหมุนเงินหมุนทอง ที่ไม่ได้ดีเด่นทางด้านโชคลาภแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ของหลวงปู่นี่ครบทุกด้านเลยครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์จริง จากผู้ประสบพบเจอกับปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคล ที่คุณซันนี่ได้ถ่ายทอดไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ